สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งผู้สาวเพิ่นหาหน่อไม้ไปแกง พ่อ ไทบ้านเลยนี่
บ้านนี่แหละ
บ้านสวัสดิ์ ป่าเซาะเบิด หน่อไม้เตอ หน่อไม้สังไพร อ๋อ ทุกคน นึกว่าหาเห็ดปวกเทื่อแรก เห็ดปวกบ่ออกทางนี้ หน่อไม้สังไพร หน่อไม้เซี่ยงไฮ้ทางอื่นนะครับ ไว้แกง แล้วเบิ่งหน้าดูนี่ เป็นเตื้อกัน สองเอื้อยน้อง เป็นเอื้อยน้อง อ๋อ นึกว่าทางใด นี่ครับ พามาเบิ่งซื่อๆ บ่มีหยัง เพิ่นซ่อมไปเลย แกงแซ่บเด้หน่อไม้นี่ <laughs> อายกล้อง โอเค โอเค บ่กวนแล้วครับ เอาคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน เอาเบิ่งเพิ่นหาหน่อไม้เซี่ยงไฮ้ไปแกงนะครับ แต่ผมก็สิไปหาหน่อไม้คือกันนะครับ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ